ว้าว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์หนิงโตโยต้าโชคดีนะคะ ในช่วงรีวิวรถใหม่นะคะ กับช่องหนิงโตโยต้าค่ะ รถตัวใหม่นะคะที่เปิดตัวไปเป็นการปรับปรุงและเพิ่มเติมออปชันขึ้นมานะคะ อันดับแรกเลยนะคะ รถที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นรถ Hilux Revo Smart Cab ยกสูงค่ะ ตรงนี้จะเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 724,000 บาทนะคะ เป็นสีเทา ซึ่งนะคะรุ่นนี้นะคะได้เพิ่มออปชันเข้ามานะคะ ก็คืออะไรไปดูกันเลยค่ะ เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือไฟหน้าใหม่นั่นเองนะคะเป็นไฟหน้าแบบยกในรุ่น Mid ขึ้นมาอยู่ในรุ่น Entry เลยทีเดียวนะคะ เป็น ไฟหน้าแบบ Bi Beam LED นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้อ่ะ ส่วนตัวนี้จะมีไฟ LED ก็คือ Daytime Running Light เข้ามาด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่มีไฟตัดหมอกเพิ่มขึ้นมานะคะ แต่ว่าได้รุ่นนี้ขึ้นมาก็คือสุดยอดเลยนะคะ ในราคา 724,000 บาทค่ะ ในส่วนต่อมานะคะคือกระจังหน้านะคะเป็นแบบโครเมียมค่ะทุกคนเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัวนี้ปกตินะคะ กระจังหน้าแบบโครเมียมจะมีในเฉพาะรุ่น High ค่ะ ซึ่งนะคะตัวนี้ยกมาในรุ่น Entry นะคะ ซึ่งคุ้มค่ามากๆเลยนะคะหรูหรามากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังลังเลในการตัดสินใจซื้อรถใหม่ต้องคันนี้แน่เลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ สีดำเงา ก็ยังมีโลโก้โตโยต้าที่โดดเด่นอีกด้วยนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะ เรามาชมเครื่องยนต์กันดีกว่านะคะ ซึ่งนะคะเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ GD Super Power นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะคะ อยู่ที่ 150 แรงม้านะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์อะไรนะเมื่อกี้ GD Super Power นะคะ เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะคะ เป็น ระบบหัวฉีดแบบ IR นะคะ ซึ่งระบบหัวฉีดนี้นะคะ สามารถฉีดน้ำมันได้อย่างแบบฝอยละอองเล็กๆนะคะ ก็ยังสามารถเผาผลาญพลังงานได้อย่างหมดจดนะคะ ซึ่งจะสามารถนำเชื้อเพลิงนี้นะคะ ไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ ทุกคนค่ะคุ้มค่าจริงๆเลยนะคะ ยังสวยหล่อไม่พอแถมยังประหยัดอีกด้วยค่ะ ส่วนล้ออลลอยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าการดูขอบล้อนะคะ ดูอย่างไรนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นยางขอบ 17 นะคะ ขอบ 17 นี่ค่ะ R17 ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายล้อแม็กของ Toyota เลยนะคะ รมควันสีเทาเข้มนะคะ ถัดมานะคะ ตรงนี้เนาะก็จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ตรงไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะ ก็จะรมดำนะคะ ส่วนโครงสร้างตัวถังตัวนี้นะคะ จะเป็นโครงสร้างแบบ GOA นะคะ ซึ่งสามารถดูดซับแรงกระแทกได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ปลอดภัยต่อผู้โดยสารด้านในมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะ มือเปิดนะคะ จะเป็นมือเปิดแบบโครเมียมนะคะ ส่วนใบที่ติดอยู่ตรงนี้นะคะ เป็น Eco Sticker นะคะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันดูได้ตรงนี้เลยนะคะ อยู่ที่ 14.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นยี่ห้อ Toyota รุ่น Hilux Revo Smart Cab Prerunner 2.4 Entry นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบ 2 ที่นั่งนะคะ ราคาอยู่ที่ 724,000 บาทสีเทานะคะ หรือว่าสีเกนั่นเอง ตัวนี้เราสามารถอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ ใครที่มาดูรถอยู่บนโชว์รูมเนาะ ส่วนภายในนะคะดูภายในเนาะเป็นเบาะผ้าสีดำนั่งสะดวกสบายนะคะ หัวเข่าก็อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังมีช่องของ cool box ตรงนี้ด้วยนะทุกคน cool box ตรงนี้ก็คือแบบว่าสามารถนะคะ เอาน้ำเย็นๆมารักษาอุณหภูมิไว้ในนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็จะมีที่เก็บสัมภาระตรงนี้นะคะ กว้างขวาง ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะ เวลาลงจับตรงนี้ก็ได้ จับตรงนี้ก็ได้นะคะ ถัดมาเลยไปดูด้านหลังกันดีกว่า นะคะ ด้านหลังเนาะตัวนี้ก็จะเป็นที่เติมน้ำมัน ซึ่งรองรับน้ำมันนะคะ ถึง 80 ลิตรนะคะ แล้วก็สามารถเติม B20 B10 ได้นะคะ เป็นดีเซลนะคะทุกคน ต่อมานะคะด้านหลังก็จะมาพร้อมกับนะคะ Prerunner นะคะ Superflex Suspension นะคะ ตัวนี้คือเป็นช่วงล่างใหม่นะคะ นุ่มนวลนะคะ คล้ายดั่งรถ SUV เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ขับรถกระบะคันนี้คือนุ่มนวลแข็งแกร่งสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถบรรทุกน้ำหนักได้อย่างดีเลย ว้าว ถัดมานะคะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ซึ่งนะคะดวงใหญ่มากๆเลยนะคะ รถคันข้างหลังเนี่ยสามารถมองเห็นรถเราได้อย่างชัดเจนปลอดภัยสุดๆกันไปเลยค่ะ ถัดมาก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นี้ก็คือนะคะ เวลารถคันข้างหลังนะคะ เห็นเราเบรกปุ๊บตัวนี้ก็จะสามารถอยู่ระดับสายตากับรถคันข้างหลังก็จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะที่เปิดฝาท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียมค่ะทุกคน หันลงมานะคะกันชนท้ายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ซึ่งนะคะรถคันนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะคะ ระบบเบรก ABS คืออะไรนะคะ ระบบเบรก ABS ตัวนี้จะสามารถทำงานจับปล่อยล้อรถนะคะ เวลาเราเบรกกระทันหันนะคะ ตัวนี้ยังสามารถควบคุมพวงมาลัยได้อย่างดีเลย ซึ่งภายในนะคะตัวนี้นะคะก็ยังมาพร้อม ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับกระจกด้วยไฟฟ้านะคะ สามารถพับกระจกด้วยไฟฟ้านะคะ ถัดมาด้านในพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ power นะคะ ตัวนี้สามารถปรับได้ 4 ทิศทางนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันภายในด้วยนะคะ ภายในหน้าจอทัชสกรีน 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ตัวนี้ Bluetooth AM FM ได้หมดเลยนะคะ ส่วนแอร์จะเป็นแอร์แบบเป็นนวดนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะทุกคนค่ะ ส่วนปุ่มตรงนี้นะคะเป็นปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ Eco Mode คือปุ่มประหยัดน้ำมัน Power Mode คือปุ่มเร่งแซงนะคะ ภายในนะคะดีไซน์สวยงามมากๆเลยนะคะ ตัดกับสีโครเมียมนะคะ ดูหรูหรามากๆเลยนะคะ ซึ่งคุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับตัวหนิงนะคะ ถ้าจะเลือกรถไปขับสักคันก็คงจะเป็นรุ่นนี้ละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวในครั้งนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้หนิงใช้กล้อง iPad ถ่ายนะคะ อาจจะภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะคะ คันหน้านะคะอยากให้รีวิวรถรุ่นไหนสามารถบอกได้เลยนะคะ ซึ่งที่รีวิววันนี้นะคะเป็นรถรุ่นล่าสุดเลยนะคะของ Hilux Revo นะคะ ได้ปรับปรุงมาใหม่นะคะ เป็นตัว 2.4 Entry นะคะตัวนี้ถ้า ยังลังเลในการตัดสินใจจะเลือกซื้อรถใหม่ตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะคะ ซึ่งประหยัดและคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ นึกถึงรถใหม่นะคะ อย่าลืมนึกถึงหนิงโตโยต้าโชคดีค่ะ ยังไงนะคะก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ